ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ท่านสันติพร้อมพัฒน์นะคะ ท่านเลขานุการรัฐมนตรีท่านก็มาด้วยนะคะ ท่านสุภเลิกษ์หงส์ภักดี ผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะ อีกสักครู่นะคะเราก็จะได้เข้าสู่ช่วงพิธีสำคัญ ซึ่งเราก็ รอคอยกันมาทั้งวันนะคะ เพื่อวินาทีต่อไปนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ พวกเรา ชาวสมัชชาครอบครัวระดับชาตินะคะ ทั้ง เจ็ดสิบห้า จังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ แล้วก็กรุงเทพมหานครได้มาร่วมกัน ขับเคลื่อนงานทางด้านครอบครัวนะคะ เพื่อนำเสนอประเด็นและสาระสำคัญในการทำงานด้านครอบครัว ให้เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายทั้งในระดับพื้นที่และในระดับของนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านนภาเศรษฐกรนะคะ ให้เกียรติกล่าวรายงานต่อท่านประธานค่ะ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เคารพอย่างสูง ดิฉันในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในฐานะที่ท่านรองเป็นท่านรองประธานกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์ครอบครัวแห่งชาติ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีรับมอบข้อเสนอในการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการส่งเสริมและประสานงานสถาบันครอบครัวแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์ครอบครัวแห่งชาติ โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้เป็นประธาน และมีคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวที่มีรองประธานคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์ครอบครัวแห่งชาติคนที่สองเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์ครอบครัวแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติและระดับจังหวัด คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวมีอำนาจในการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับจังหวัดและระดับชาติอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง การประชุมสมัชชาครอบครัว เป็นการรวมกลุ่มของครอบครัวหรือผู้แทนครอบครัว และภาคประชาชนจากทุกภาคส่วนของสังคม ในการระดมความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อนำไปสู่การกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ ตลอดจนแนวทางการส่งเสริม และพัฒนาสถาบันครอบครัว และเพื่อส่งเสริมประสานงานระดมความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และประสานงานแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัว โดยการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติ จะต้องเปิดโอกาสให้ผู้แทนกลุ่มหรือผู้แทนครอบครัวระดับจังหวัด และภาคส่วนต่างๆ มีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง การประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติ เป็นการประชุมที่มีผู้แทนจากทุกภาคส่วนของสังคม ทั่วประเทศ มาร่วมระดมความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และลงมติเห็นชอบต่อข้อเสนอที่เป็นทางออกของประเด็น ปัญหาครอบครัว อันจะนำไปสู่การพัฒนาสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งต่อไป ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว สำหรับการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ มีการกำหนดแนวคิดการจัดงานในหัวข้อ สานพลัง สร้างสรรค์ ครอบครัวไทย โดยมีประธานกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัว ศาสตราจารย์เกียรติคุณสิริกุล อิสระนุรักษ์ เป็นประธานการประชุมตามวาระดังต่อไปนี้ วาระที่หนึ่ง การชี้แจงการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รายงานผลการดำเนินงานสมัชชาครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วาระที่สอง เรื่องพิจารณาเป็นการประชุมห้องห้องย่อยใน ห้า ประเด็นด้วยกันได้แก่ ห้องที่หนึ่ง เป็นการพิจารณาเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรของเด็กและเยาวชน ห้องที่สอง เป็นการพิจารณาเกี่ยวกับการใช้เวลาว่างร่วมกันกับครอบครัว ห้องที่สาม เป็นการพิจารณาเกี่ยวกับครอบครัวแหว่งกลาง ซึ่งได้แก่ครอบครัวผู้มีผู้สูงอายุและเด็กอยู่กันตามลำพัง ห้องที่สี่ เป็นการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายชุมชน ซึ่งได้แก่กลไกศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน และกรรมการชุมชน ห้องที่ห้า เป็นการพิจารณาเกี่ยวกับสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ทั้งนี้ประเด็นพิจารณาทั้งห้าประเด็นได้ผ่านกระบวนการค้นคว้ารวบรวม ศึกษาและสังเคราะห์ข้อมูลจากสถานการณ์ครอบครัว และข้อเสนอจากสมัชชาครอบครัวระดับจังหวัด ผลการศึกษาวิจัย วิทยานิพนธ์ บทความ และข่าวและข่าวสารที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นจึงนำมาประมวลผลเพื่อเป็นเอกสารหลักในการประชุมโดยนักการศึกษา นักวิชาการ และนักปฏิบัติด้านครอบครัว นอกจากนี้ยังได้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับรูปแบบและกระบวนการจัดสมัชชาครอบครัวระดับจังหวัด โดยผู้แทนของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดสงขลา ทั้งนี้เพื่อให้เกิดผลในการพัฒนารูปแบบการจัดสมัชชาครอบครัวระดับจังหวัดต่อไป สำหรับวาระที่สามเป็นการรับรองข้อเสนอสมัชชาครอบครัวระดับชาติ ซึ่งที่ประชุมได้ลงฉันทามติร่วมกันแล้ว หลังจากนั้นคณะผู้แทนสมัชชาครอบครัวระดับชาติจะได้นำข้อเสนอจากการประชุมดังกล่าว เพื่อมอบแด่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการผลักดันข้อเสนอไปสู่การปฏิบัติ ทั้งในระดับนโยบาย และแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวต่อไป การประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผู้เข้าร่วมประชุมจากทุกภาคส่วนทั่วประเทศ ทั้งผู้แทนครอบครัว ภาคประชาชน องค์กรพัฒนาเอกชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจ สถาบันการศึกษาและสื่อมวลชน จำนวนทั้งสิ้น หกร้อย คน โดยเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัว คณะอนุกรรมการอำนวยการจัดสมัชชาครอบครัว สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว สถาสมาคมครอบครัวศึกษาแห่งประเทศไทย และมูลนิธิเครือข่ายครอบครัว บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญ คณะผู้แทนสมัชชาครอบครัวระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มอบข้อเสนอต่อท่านรัฐมนตรี และกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีกล่าวรับมอบข้อเสนอจากการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการกล่าวมอบข้อเสนอโดยตัวแทนผู้แทนสมัชชาครอบครัวระดับชาตินะคะจำนวนห้าท่านนะคะ ได้แก่คุณสาวิตรีวงทองนะคะคุณเปรมฤดีโทขนาดคุณกองแก้วใสโสพลคุณสมศักดิ์วันหมัดนะคะและคุณอัญญอัญญออนนะคะทั้งห้าท่านเป็นผู้แทนจากสมัชชาครอบครัวระดับชาติในวันนี้ค่ะ เรียนเชิญกล่าวข้อมอบข้อเสนอค่ะ
ข้อเสนอต่อรัฐบาล จากมติที่ประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันอังคารที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพมหานคร ด้วยสมัชชาครอบครัวระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีประเด็นความห่วงใยต่อความเข้มแข็งและมั่นคงของครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวไทย และปัญหาสังคมที่ส่งผลกระทบต่อครอบครัว เช่น การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรของเด็กและเยาวชน การใช้เวลาร่วมกันของครอบครัว ครอบครัวที่มีแต่ผู้สูงอายุและเด็กอยู่ตามลำพัง กลไกศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน และกรรมการชุมชน และสื่อปลอดภัยและสื่อสร้างสรรค์สำหรับครอบครัว สมัชชาครอบครัวระดับชาติ ประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ จึงมีข้อเสนอต่อรัฐบาล และหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง ให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมมือกันในการสร้างกลไกการทำงานในระดับพื้นที่ที่ปฏิบัติงานได้จริง ได้แก่ โครงการเด็กแนะนำเด็ก ผู้ปกครองแนะนำผู้ปกครอง โครงการโรงเรียนพ่อแม่ในการสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็ก โครงการครอบครัวในโรงเรียน ควบคู่ไปกับการสร้างทักษะของพ่อแม่ว่าด้วยการป้องกันและเยียวยาการตั้งครรภ์วัยรุ่นที่ไม่พร้อม
สำหรับดิฉันสาวิตรีวงศ์ทองอพมนครพนมได้รับมอบหมายนะคะให้กล่าวในเรื่องที่ สังคมได้รับผลกระทบและก็อยากให้ทางรัฐบาลเข้าไปแก้ไข เพื่อเป็นกฎหมายบังคับใช้ต่อไปค่ะในข้อที่สองนะคะ ให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงมหาดไทยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชน มีระบบเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ครอบครัวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการสร้างข้อมูลครอบครัวที่เป็นปัจจุบัน ที่ชุมชนสามารถทำงานส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวได้อย่างตรงจุด สนับสนุนงบประมาณให้ศูนย์พัฒนาครอบครัวชุมชนหรือสพค และและสภาเด็กเยาวชนสามารถดำเนินกิจกรรม โดยนำหลักธรรมคำสั่งสอนของ ศาสนามาปฏิบัติร่วมกันอย่างจริงจังผ่านการ สื่อสารเชิงบวก ตลอดจนพัฒนาสภาพแวดล้อม พื้นที่สาธารณะ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สำหรับครอบครัวกลุ่มเฉพาะ ให้ให้เอื้อประโยชน์กับการทำกิจกรรมร่วมกันของครอบครัว ในทุกบริบท รวมทั้ง ควรปรับปรุงกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการครอบครัว และปฏิบัติงานของสตรีที่ตั้งครรภ์ ให้ได้รับการคุ้มครองสภาพการจ้าง และได้รับสิทธิภายใต้ระบบ ประกันสังคมอย่างเป็นธรรมค่ะ
ข้อสาม ให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงแรงงานสนับสนุนการสร้างงานที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุที่ยังมีความต้องการทำงาน และควรเป็นงานที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้สูงอายุที่ต้องเลี้ยงหลาน พร้อมกับประสานให้กระทรวงสาธารณสุขจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุ ในเรื่องการเลี้ยงดู เด็กที่ถูกต้อง และเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กอย่างสอดคล้องตามวัย โดยเฉพาะการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา รวมถึงความรู้ด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่กับผู้สูงอายุ สนับสนุนให้มีสถานที่เลี้ยงเด็กเล็กทุกหมู่บ้านที่ดำเนินการโดยภาคประชาชนและให้ผู้สูงอายุเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลเด็ก
จากข้อเสนอจากสมัชชาครอบครัวระดับชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในปีนี้จากข้อ สี่ ให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบูรณาการการทำงานด้านครอบครัวร่วมกัน ให้ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน สบค และคณะกรรมการชุมชนของกรุงเทพมหานคร เป็นกลไก หลักการพัฒนาครอบครัวในระดับตำบลและเทศบาลและชุมชน และเชื่อมโยงกับนโยบายภาครัฐ เรื่องกองทุนพัฒนาสตรีจังหวัด และแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ให้มีคณะกรรมการส่งเสริมครอบครัว เป็นกลไกการประสานงาน และทำหน้าที่การพัฒนาองค์กรความรู้ เครื่องมือและพัฒนาศักยภาพ แก่ผู้ปฏิบัติของครอบครัวในพื้นที่ และส่งเสริมให้เกิดโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนของทุกพื้นที่ครับผม
ค่ะสำหรับข้อเสนอข้อที่ห้าซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะคะให้คณะกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แห่งชาติร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกระทรวงศึกษาธิการและคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม ส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจในด้านวัฒนธรรมสร้างสรรค์ในการใช้สื่อใหม่ร่วมกันของคนในครอบครัวส่งเสริมให้เกิดเนื้อหาสื่อสร้างสรรค์กิจกรรมสร้างสรรค์และส่งเสริมกลไกในการเฝ้าระวังและติดตามสื่อที่ไม่ปลอดภัย ผ่านเครือข่ายภาคประชาสังคมและกลไกของรัฐ โดยให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมายด้านสื่ออย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเรื่องเวลาการออกอากาศของรายการเด็ก เยาวชน และกลุ่มรายการที่ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำประเภทนหนูสิบสามและนหนูสิบแปด และประเภทรายการเฉพาะผู้ใช้คือชอชิง ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของสังคม และทำไปเพื่อเป็นการคุ้มครองเด็กและเยาวชน ขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านสันติพร้อมพัฒน์นะคะ ให้เกียรติขึ้นรับมอบข้อเสนอบนด้านบนเวทีนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ท่านประธานกสคนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ท่านเลขานุการรัฐมนตรีนะคะ ให้เกียรติขึ้นเป็นตัวแทนในการรับมอบข้อเสนอจากสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการด้วยนะคะในวันนี้นะคะก็เป็นวินาทีที่เราได้ทำงานกันมาหนึ่งปีและอีกหนึ่งวันในวันนี้ได้เกิดข้อเสนอสมัชชาขึ้นมาในวันนี้นะคะ ก็จะได้ท่านประธานก็จะเป็นตัวแทนในการรับมอบในการนำไปเสนอต่อรัฐบาลในลำดับต่อไปนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะในช่วงนี้ก็อาจจะใช้เวลาในการบันทึกภาพนิดนึงนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านนะคะที่ได้มาร่วมกันขับเคลื่อนงานในวันนี้นะคะ โอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านสันติพร้อมพัฒน์ได้กล่าวรับมอบข้อเสนอนะคะจากสมัชชาครอบครัวระดับชาติค่ะ